สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Yasuo mid lane เจอกับมอลไคที่ mid lane ฮะเจอมอลไคฮะเกมนี้ถ้าเดี่ยวๆกันเนี่ยผมว่าน่าจะไหวนะแต่ว่าถ้ามอลไคเรียกป่ามา Yasuo ก็อาจจะเล่นยากฮะเพราะว่า CC มันเยอะเนาะมันล็อกขามี knock up เพราะนั้น Yasuo ก็อาจจะโดน gank ได้ฮะอันนี้อาจจะต้องระวังมอลไค up skill Q มาก่อนนะไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะสำหรับมอลไคเนี่ย แล้วยิ่ง mid lane นี่ไม่รู้เกิดมาชาตินี้จะได้เจอกี่รอบอะนะเกมนี้ก็ถือว่า น่าลองน่าสนใจมอลไค mid lane bot lane น่าเร็วเซริเจอกับคอกิป๊อปปี้ฮะคอกินี้ก็ยังเป็นตัวที่ยังสามารถเล่นได้อยู่นะ ว่าแจ๋วเลยเป็นตัวที่ติด meta นานมากๆอะ โดน nerf โดนปรับไปแต่ว่าก็ยังเล่นได้อยู่ top lane นะเป็นเจสเจอกับไซออนนะส่วน jungle นะนูนูเจอกับไดอาน่าฮะไดอาน่าน่าจะหยิบตัด Yasuo หรือเปล่าอาจจะเห็น Yasuo ก็เลยหยิบไดอาน่าตัดไว้ก็มีภาพอยู่นะใครได้ดูแข่งที่ผ่านมามั่งที่ Yasuo ไดอาน่าโอ้โห นะผมว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นนะช็อตในตำนานนะ knock up 5บิน5ฮะโหมดเครื่องบิน เอาเรื่องจัด jungle เกมนี้เริ่มป่าฝั่งเดียวกันนะเพราะนั้นมีโอกาสที่จะไปจ้าการที่ปูล่างนะแต่ว่า bot lane ทีมฝั่งสีฟ้าดูเหมือนว่าจะได้ดันก่อนนะ แล้ว top lane เนี่ย solo queue ฮะไม่แน่ใจว่าใช่ pro player ตัวจริงหรือเปล่านะ สำหรับ top lane ก็มีภาพอยู่นะ ก็เคยไปแอบดูมาอยู่ก็พิวอยู่ฮะ ปูฝั่งล่างเกิดเป็นที่เรียบร้อยฮะไดอาน่าเดินมาแล้วนะแล้วก็มีการ ping ให้มอลไคเดินมาซ้อนนะเร็วเดินมาเช่นกันตรงนี้น่าจะเป็น fight ใหญ่เกิดขึ้นนูนูรถรุดโอ้ไดอาน่า ตันใส่ไปโอเคเสียแฟดว้าวพิวว่ะ โอเคเซรีฆ่าได้ฮะ Yasuo ฟันยับฮะมอลไคมาละถึงช้าแต่ถึงนะ โอ้ พิวมาก อุ้ยปีเข็นไปฮะ skill คุณอามายังโอ้ เช็ดแค่ นี่แหละของแท้ challenge มันต้องอย่างนี้น้องไม่ใช่แฟดเบลออะไรก็ไม่รู้อะแล้วนูนูเดินขึ้นมาที่ top lane แต่ว่า wave ยังไม่เข้านะเจอไดอาน่าที่ top lane ไป แต่ออนพยายามจะดัน wave ให้เข้าอะ เคาะไป ต่อย อะไรวะเนี่ย <laughs> เราต้องบวกครับเพราะว่ามี jungle มาทางด้านหลังแล้วก็ไดอาน่ามาซ้อนด้วยฮะ ว้าว เก่งนะไซออน top lane โอ้ส่วน mid lane นะ เหมือนป๊อปปี้จะมาแซว Yasuo ฮะแล้วก็มีเร็วมาซ้อนแล้วนะ เนาะอุ้ยป๊อปปี้เคกตอนเร็วกระโดดฮะมีเซรีมาทางด้านหลังเหมือนกันน่ะมอไค knock up โดนไป2ตัว จังหวะการโอ้ยอะไรวะน่ะโอเค แย่ เขาจ่าย skill กันดีมากๆอะ แต่ละคนนะแต่ว่าก็เป็นป๊อปปี้แหละที่เคาน์เตอร์เร็วมันสามารถที่จะขาดจังหวะเร็วได้เยอะแล้วป๊อปปี้แฟดเข้ามาเขกตอนไม่โดนกระแพงอะขายละ เร็ว stun ดักไว้ไม่โดนเช่นกัน Yasuo กด Wind Wall EQ ใส่ป๊อปปี้ shutdown ป๊อปปี้มาได้อะ แต่หน้าพยายามที่จะ skill ใส่เซรีแต่ว่าเซรีก็ movement ดีมากๆครับพุ่งหา Yasuo แทนเร็ว stun ใส่ไปพร้อมกับ knock up แล้วคอกกี้กด skill W บินกลับมาแล้ว burst 2คนหายไปเลยฮะ ว้าว น่าเสียดายฮะ top lane นะ <laughs> ไม่ไหวเลยเหรอพี่เจษ ดันฟาร์มกันไปฮะแต่ว่าถ้า trade นี้ก็ trade สูสีนะมอไคนี่ก็ไม่ใช่ว่า damage จะน้อยนะฮะสำหรับต้นเกมแล้วเอาแก้มาด้วย damage trade นี่พอๆกับ Yasuo เลย หนูเข้าไป knock up ใส่ไดอาน่าพร้อมกับกด ulti บึ้มไปไดอาน่าตัวแตกอะ Yasuo เดินมาเจอเจแต่ว่าเป็นเจที่เลเวล6แล้วเขาใส่ Yasuo ไม่อยู่ถ้า Yasuo กด Wind Walk การ ulti ของมอไคได้อะแต่ว่าตัวเองก็ไม่น่าจะรอดนะ wave ยังไม่เข้าอะ กดพายุใส่ไปจังหวะนี้น่าจะต้องหน้าตั้งฮะ ว้าว จะรอดจริงเหรอ <laughs> bot lane นะระเบิดฮะ เซรีเซต30ฮะ ต่อต้านฮอกกี้ไม่ได้เลยฮะฮอกกี้นี่เซตซัดไป60ตัวละจะ70ละฮะ เลเวลห่างกัน2เลเวลฮะ น่าจะเกิดจากการบวกช่วงต้นเกมแล้วทำให้แพ้ fight บ่อยแหละแล้วก็ป๊อปปี้เล่นดีด้วยฮะบินเข้ามา auto ใส่รัวๆแล้วฆ่าเซรีได้อย่างง่ายดายอะ นูเข็นมาแต่หน้าแฟดดี top lane ฮะพี่เจก็ไม่เบาเหมือนกัน <laughs> สู้ไม่ได้เลย แต่ว่า support อะป๊อปปี้เล่นดีมาก skill หรือว่าอะไรต่างๆ มอใครหลบ skill ของ Yasuo ไม่ได้อะไดอาน่า knock up สายปลายพยายาม burst ใส่ Yasuo แล้วน่าจะฆ่า Yasuo ไม่ได้เพราะว่ามีป๊อปปี้มาเติมเพิ่มอะ นี่ไง ชิบหายแล้วฮะ Yasuo เจอตัวที่มันซีซีเยอะๆนี่ Yasuo เล่นยากมากฮะ เกมแบบรวดเร็วมากๆนะทั้งสองทีมนี่บวกกันไม่หยุดแต่ว่าเป็นฝ่ายสีแดงที่แพ้ช่วงต้นเกมไปหลาย fight ก็เลยทำให้ เริ่มสู้ไม่ได้ละ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าเซริ carry ตัว damage หลักของทีมเนี่ยก็ไม่เบาฮะตอนนี้เลเวล5ฮะจะ10นาทีแล้วเลเวล5มึงบ้าหรือเปล่า ฮอกกี้เลเวล8เลเวลห่างกัน3เลเวลเหรออะไรวะเนี่ย ถ้าขนาดนี้ฟาร์มไม่น่าฟื้นกลับมาแล้วน่าจะเกมใหม่ง่ายกว่า ไม่น่าฟื้นได้ละ มันหนักไปฮะ แล้วเลนมันระเบิดไปแล้วป้อมมันระเบิดไปแล้วอะ11 นาทีนะตอนนี้ Yasuo item ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะ แต่จริงๆเนี่ยก็เป็นปกติของ Yasuo นะเพราะว่า เกมส่วนใหญ่ที่ Yasuo ต้องเจอก็เป็นเกมแบบนี้แหละเกมที่มันเล่นยากๆฮะ จะมีส่วนน้อยที่จะมีเกมที่แบบทำแบก ตัวมันเล่นยากไง ตัวมันมีรายละเอียดเยอะฮะ มาเจอกับเจส Yasuo สู้ได้อยู่แล้ว พายุสายไปแล้ว combo อย่างเซียนะเขาเรียกว่า airtime ฟันฟันติดเลยท่อละ พายุไปแทง โอ้โห ว้าวรอดด้วยฮะส่วนตรงนี้ แต่หน้าได้หน้ากากมาแล้วฮะ damage นี่รุนแรงมากๆ โอ้ยดูมอใครดิ เอาเรื่องปะเขาใช้ท่านี้แบบหลายรอบมากเลยอะแล้วหลบได้ทุกรอบเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย knock up โอ้ยไดนาฮะกด ulti cancel skill ของไซออนนะแล้วเหมือนกับว่าจะรอดด้วยนะ เขาเล่นมาโคตรดีเลยว่ะ แต่ละคนอ่ะ จ่าย skill หรือว่าแบบ พยายามดิ้นรนในการมีชีวิตรอดอ่ะโคตรดีเลย น่ารอดอะไซออน14 นาทีตอนนี้ Yasuo ได้ Ruined King มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ลงมาเจอกับมอลไคคนดีคนเดิมนะพอได้ Ruined King damage ดูโอเคขึ้นเยอะนะแล้วมอลไค knock up ตอน Yasuo knock up ทำให้ Yasuo ไม่สามารถบินได้อะ ว้าว ไม่แย่ แต่พอได้ Ruined King แล้วเริ่มเห็น damage ละ damage เริ่มมา ป๊อปปี้มาทางด้านหลังเข็น Yasuo เข้าไปในป้อมมาพร้อมกับกด skill Q Yasuo โดนป้อมตีทีหนึ่งและมีการ teleport มาเติมเพิ่มสำหรับพี่เจนนะเร็วยืนรออยู่ในพุ่มมา ว้าว minion กำลังมาฮะ ไปปับปับ เจ็ดแค่ เอาเรื่อง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีภาพอยู่นะ ไม่มี wind wall อะตอดไปได้ฮะ <laughs> Yasuo นี่คือแบบรัวคีย์บอร์ดและเจ๊ด้วย auto ใส่รัวๆ ทีมฝั่งสีฟ้าฮะเปิดมังกรแต่ว่าทีมฝั่งสีแดงไม่ไปยุ่งกับมังกรแล้วตัดสินใจเข้ามาคุกวงในใส่คอกกี้อะหนูนู knock up คอกกี้ไปได้สวยงามมากๆไซรีพยายามจะ burst damage ได้มากที่สุดอะแต่ damage โคตรกระจอกอะซาออนเดินมาเคาะหัวใส่คอกกี้ไป shutdown คอกกี้มาได้นะ Yasuo ไล่ฟันใส่แดน่า knock up โดนเจสไปเร็วกระโดด knock up เจสนะพี่เจสนี่ก็ใช้ย่อยนะ กด ulti บึ้นไปฮะไซออน โอ้ไปไกลเลย เขาเล่นดีว่ะไซออน ป้อมแม่งยังไม่แตกเลยครับป้อมกลาง16นาที Yasuo สวยงามแต่หน้าโอ้โหไซออนน้องอัพโดนไป3ตัวพร้อมกันนูนูกด ulti บึ้มไปหน้ากระมังมาไดน่า แล้วมอไค knock up Yasuo เข้าไปในป้อมฮะ ว้าว ไปชนะเหรอ เชี่ยไซออนโคตรแบก คลิปหน้าเราลองดูไซออนกันบ้างนะ ผมว่าน่าจะเป็น pro player ตัวจริงนะ เขาเล่นแบบเอาเรื่องจัดเลย คือพี่เจเนี่ยก็ระดับ Challenger นะ แต่ว่าพอเจอกับ pro player นี่ Challenger ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เรื่องของเลเวลยังนำเมาคายอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่ฮะ แต่ว่าเรื่องของไอเทมนี่น่าจะต้องรออีกสักชิ้น2ชิ้นนะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ คือทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ย CC แน่นะ แต่ว่าเรื่องของ damage น่าจะไม่ได้เยอะมาก มีแต่ CC เพราะนั้นถ้า Yasuo ได้สัก2ชิ้น 3ชิ้นก็น่าจะพอไหวนะ ส่วนตรงนี้ยังไงดีครับพี่ป๊อปปี้ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดอทหมดฮะ เย็ดแค่ เอาเรื่อง เอวะ <laughs> มา Yasuo เจส โอ้โห เฉียโคตรแรงไซออนโกด ulti บึ้นมาชนโดนกำแพงไปฮะแต่หน้ากดปล่อยรีบแล้วป๊อปปี้เคก เซริก่อนตายฮะ โอ้ว่าคอกกี้ก็ยิงไซออนแบบแรงมากๆเลยฮะไดอาน่ากด ulti รวบไปเร็วต้องแฟดออกก่อนแล้วไป knock up ใส่ไซออนไปฮะ ไม่นะโอ้ยังมีแฟดอยู่ฮะ เสียไป3แฟดอะในการเอาชีวิตรอดส่วน top lane solo queue ฮะขอดูหน่อยสิ โดนเจสไล่แซวไปรัวๆฮะ เลือดแบบครึ่งหลอดละ อุ้ยโอ้ แฟดเข้ามาเบิร์นเลยฮะเจสเดี๋ยว Yasuo จะดิ้นได้นะแล้วเซรียังไงดี damage ไปไหนวะนะ แทง 20 นาทีฮะ object เกิดฮะ เกิดฝั่งข้างบนนะ เร็วไปเช็คไปเจอไดอาน่าป๊อปปี้ยืนรออยู่ในพุ่มแล้วป๊อปปี้เคกเร็วชนกำแพงไปฮะ เร็วพยายาม stun วิ่งหาเพื่อนไดอาน่ากด QE ใส่ไซออนกด ulti มาเคาะโดนป๊อปปี้ไปฮะ แล้ว knock up ใส่ป๊อปปี้ Yasuo กดโหมดเครื่องบินบินตามไปฮะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะนะ โอเค sup แลก sup นะถือว่าไม่แย่ฮะ เจ teleport มาที่เลนกลางเหมือนจะอยากดักจับเซรีแต่ว่าเซรีโดนคอกกี้ solo K ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเลนล่างเวลห่าง2เว้นเอาดูหน่อยสิ ปับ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  Yasuo ไม่มี ulti ฮะ เอาใครกด ulti Yasuo กด wind wall ต้องไปยังโดนฮะ โอ้ เอาไหมมีไหมไม่น่าไหวไว้แม่งเจอซีซี ไปกันต่อฮะ เคาะไปป๊อปปี้คนซ้อนกระเด็นออกไปฮะ เอาใคร teleport มาทางด้านหลังแล้วเร็วน่าจะแตกพ่ายนะส่วนตรงนี้ฮะ Yasuo กำลัง teleport มาเพิ่มอ่ะ เฮ้ยชนกำแพงไป ว้าว เข้าไม่ถึงอ่ะแล้วไซออนไม่มี ulti ด้วยฮะ knock up สายไปแต่ว่า Yasuo ตัดใจที่จะไม่ไปดีกว่า <laughs> โยนนะนี้ โอ้โห เท่ แต่ว่าไม่รอดแล้วเขามา4แต่ว่าทำดีแล้วเท่ละ7โอ้ โอ้ เล่นไม่ได้เลยฮะ Yasuo อะไรวะเนี่ย อุ้ยเร็ว ก็ไซออนไม่อยู่ไงไซออน teleport ไปการป้อมบน <laughs> 3ตัวบาทแล้ว โอเค ก็ GG เป็นที่เรียบร้อยฮะน่าเสียดายนะช่วงต้นเกมทีมฝั่งสีแดงเนี่ยแพ้ fight ฮะก็เลยทำให้ fight ต่อๆไปมัน snowball แล้วคอกกี้นี่ก็โคตรเกิดเลยเซรีนี่คือแบบเวลตาม3เวลอะ10 นาทีเองว่าเวลตาม3เวลนี่คือแบบไอ้ที่มันแปลกๆละ <laughs> มันยากมากนะที่จะทำแบบนั้นให้ได้อะแต่เซรีสามารถทำได้อะก็มหัศจรรย์มากๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ